888 888 โอ้ยเบอร์แจกใครก็คิดว่าโกหกนี่ใครเนี่ย ใครวะเนี่ย ไอติมเหรอไม่ใช่ นี่ใครอะแชท โบอา โอ้โห gaming gear อุปกรณ์สำหรับเกมเมอร์ gaming gear ครบจบที่ iHAVECPU อันนั้นก็โปรโมชั่นใหม่ November ครับ
ไม่รอเพื่อนรักตอตตีแล้วคะพี่เปา
รอครับแต่ว่าพี่กำลังให้ทุกคนดูป้ายอยู่ครับ เนี่ยครับ คอมดีต้องที่ไหนนะครับ
อ๋อ iHAVECPU ค่ะ
โอ้ตัว
ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์คอม
อ่ะว่าไป
gaming gear ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้คีย์บอร์ดไมค์หูฟังทุกอย่าง
สวย สวย
มีพร้อมครบจบที่เดียวนะคะติดต่อ iHAVECPU ด้วยได้เลยค่ะ
ครับถ้า OC
มีหลายยี่ห้อด้วย
ครับ ครับผมถ้า OC ก็ติดต่อพี่เปาถ้า
ค่ะ
IC ก็ติดต่อจุกจุกนะครับ ฮะ เอาไม่ใช่เหรอ
เกี่ยวอะไรกับจุกอะด้วยเกี่ยว
ไม่รู้ ก็พี่เห็นใน YouTube อะไรก็เห็นเล่นกันตลอดก็เห็น ถ้าค้นจุก
อะไรใช่
ถ้าค้นจุกก็เจอโบอาถ้าค้นโบอาก็เจอจุกพี่เปาก็เลยงงๆเอาสนิทกันเหรออะไรอย่างนี้
ไม่ใช่
โบอาของจุก
ไม่ใช่ จุกเขาเป็นลูกน้องหนูเอง
อืม อ๋อเป็นลูกน้องสนิทกันเฉยๆก็ไม่คิด
ใช่ ใช่ หนูเป็นเจ้านายเขาเป็นลูกน้องอ่ะ
อ๋อไม่ได้คิดอะไร
ใช่
แน่ทำไมตอบช้า
อ้าว เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนค่ะเพื่อน
สนิทไหมเป็นผู้ชายที่สนิทที่สุดไหมเพื่อนผู้ชายที่สนิทที่สุดไหมหรือว่าสนิทกว่านี้อีก
เออสนิท สนิทยังไม่สนิทอะก็เขาไม่ค่อยมีเวลาให้หนูเลยอะ
ไอ้จุกอะนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะไปบอกมันให้
เออเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยว่างอะค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
มีเบอร์ไหมมีเบอร์มันไหม
มีค่ะ เบอร์217102 217102
มันติด story อยู่ปะวะ
ยังเข้าไม่ได้หรือเปล่าคะ
เออว่ะลืมไป
ใช่
เออมันเพิ่งรี
แต่หนูเพิ่ง ตอนก่อนเรียนหนูเพิ่งเจอเห็นเขายืนอยู่แต่ว่าอยู่กับลุงอ่ะหนูก็เลยวิ่งหนี
อ๋ออยู่กับลุง
ใช่ค่ะ
ไม่เข้าไปหาลุงอะครับ
หือ
ทำไมครับ
ถ้าหนูเข้าไปอ่ะ ก็พี่เปาก็คงไม่ได้เห็นหน้าหนูแล้วอะค่ะ
<laughs> โอเคฮะ ไอ ตอนนั้นที่ onsite พี่เปาไปเรียบร้อยยังครับ
อ๋อเรียบร้อยแล้วค่ะ
ที่ไปเจอแมวด้วยอะ
มันไม่ดับแล้วค่ะแล้วก็ไม่รีเองแล้วก็ไม่แคสแล้วอ่ะ
โอเคพอแล้วครับผม
มันน่าจะเกี่ยวกับแรม เอ้ยใช่ใช่ใช่มันน่าจะเกี่ยวกับแรม
เกี่ยวกับคนใช้ครับ ถ้าคนใช้ไม่มีใจก็คอมก็ค้างอะครับผม
หือ
เรื่องจริงฮะ
หรือว่าไม่เกี่ยวละ
เกี่ยวคนใช้นั่นแหละ
คือหนูว่ามีใจแต่เขาว่าไม่มีเวลา
อ๋อเหรอครับ มีใจกับจุกเหรอครับ
เออ ไม่รู้ค่ะ
เอาดีๆเปิดคุยกับพี่เปาได้พี่เปาไม่ได้โกโป
พี่เปาอย่าแกล้งหนูหนูไม่เชื่อหรอก
พี่ไม่ได้โกนี่พี่มาเล่นเงียบ
พี่ลองโทรถามจุกดี
ๆว่า
ว่าแบบว่าจุกเขาได้คิดแบบนั้นกับหนูหรือเปล่า
หนูคิดยังไงกับจุกเหรอดูพี่เปาก่อนดิพี่เปาจะได้มีข้อมูลไปบอก
ไม่พี่เปาอ่ะพี่เปาต้องถามก่อนพี่เปาเป็นคนกลางอ่ะ
ไม่หนูบอกก่อน ก็พี่หนูพี่ต้องรู้ข้อมูลก่อนไง
ไม่เอาอ่ะไม่บอก
เอ้า ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
จุกอยู่ไหนเนี่ยพี่เปาเอง
ครับพี่
เนี่ย
อยู่บ้าน JK ครับ
ทำอะไรอ่ะมีเรื่องมี story ป่ะ
มีอยู่ครับพี่ทำไมครับพี่มีอะไรครับ
อ๋อเปล่าเปล่าพอดีพี่อยู่กับโบอา
แล้วทำไมอะพี่
แล้วโบอาเขาถามว่ามึงคิดยังไงกับเขา
พี่เปา
ผมคิดอะไรไม่ออกเลยครับพี่เพราะว่า แต่ถึง I have CPU
มันไม่เกี่ยวกับงาน I have CPU แม้ไอ้ควาย
เฮ้ยแต่เบอร์พี่สวยจัดอะเบอร์แปลกๆนึกว่าฮิตแมนโทรมาหาผมไปแล้ว
ฮิตแมนก็เฮี้ยแล้วเอาเบอร์คนโหดอะไอสัตว์
โอ้โห
เมมเบอร์กูไปด้วย
โหจริงครับพี่ I have
แม่ตกลงชอบโบอาเปล่า
ชอบพี่แล้วพี่ชอบไหมครับพี่ชอบป่ะ
เอากูเฉย
ทำไมแล้วทำไมเขาไม่ถามฝากถามพี่เหรอ
ๆเขาก็บอกว่าโทรถามจุกให้หน่อยว่าคิดยังไงกับเขา
เอาเขาอยู่พี่อยู่กับเขาเหรอครับ
เนี่ยอยู่ข้างๆกันเลยเนี่ยเขาฟังกูพูดอยู่เนี่ย
พี่ก็บอกฝากบอกเขาว่าเขาคิดยังไงผมก็คิดอย่างนั้นแหละ
โอ้เย็ดเคโอเค ได้ได้น้องชายได้น้องชาย
ครับพี่ ครับ
เขาบอกว่าถ้าน้องคิดยังไงมันก็คิดอย่างนั้นแหละ
เออ เนี่ยคำตอบก็เป็นอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะ
อ้าวก็มันบอกแล้วไงว่าถ้าน้องคิดยังไงมันก็คิดอย่างนั้นแหละก็
ถ้าสมมติหนูไม่คิดเขาก็ไม่คิดถูกไหมคะ
อ้าวถ้าหนูคิดมันก็คิดไง ก็แฟร์
โคตรเหลี่ยมอ่ะ
มันไม่ได้เหลี่ยมมันไม่ได้เหลี่ยมเลยเว้ยมันแค่แบบเขินอายเฉยๆที่ไม่กล้าจะบอกความจริงออกไปว่ามันแบบมันชอบหนูแค่นั้นเองจบถ้าหนูชอบมันมันก็ชอบหนูแค่นั้นเองอะถูกต้องปะล่ะ
จุกโคตรเหลี่ยมเลย ไม่ถูกอ่ะพี่
ไม่ถูกยังไงอะ
ผู้ชายอ่ะก็ต้องบอกผู้ชายอ่ะเป็น คือผู้หญิงมันเป็นอะไรที่แบบเสียหายในหลายๆด้านนะคือผู้ชายก็ต้องเป็นคนที่แบบว่าออกหน้าออกตาแทนหรือเปล่าก็ต้องแบบเป็นคนแบบ
ไม่มันก็เป็นคนอย่างนั้นมันก็ไอจุกเนี่ย
สารภาพก่อน
ไอจุกเนี่ยก็แค่ดูการแต่งหน้าแต่งตาของมันก็ดูอยู่แล้วมันไม่ปกติดังนั้นหนูจะไปหวังปกติจากมันได้ยังไง
ก็หนูรู้หนูก็ไม่ได้ชอบอะไรปกติหรอกแต่ว่า
เออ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 แต่เมื่อกี้ไอจุกบอกว่าชอบใช่
พี่เปาแกล้งหนูและแกล้ง
ไม่แก้ไม่แก้นี่
stream ไป
คืนหนู
สาบานสาบานสาบาน
รีโหลอดแป๊บนึง
ได้
ไอจุกบอกว่าชอบใช่ใช่ใช่ผมชอบไงพี่ผมชอบไงพี่ อย่างเงี้ย
ชอบหมายถึงชอบ iHAVECPU หรือเปล่า
ไม่มันชอบโบอามันบอกแล้วไอ iHAVECPU มันอยู่ในใจมันอยู่แล้ว เออไม่เป็นไรหรอกใจเย็นๆเออโดดลงไปตายเลยก็ได้ โอเค เออมันชอบมันชอบมันชอบพี่เปาเมื่อกี้พี่เปาฟังผิดมันชอบมันชอบ ก็ต้องถามโบอากลับว่าโบอาชอบจุกหรือเปล่า
อืม งั้นหนูให้พ่อไปสู่ขอเขาเลยดีไหมคะ
อ๋อฮะ
หยอก
ก็ต้องถามว่าแบบ ชอบเขาหรือเปล่าแค่นั้นเองเพราะว่าไอจุกบอกแล้วว่าชอบ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวหนูเก็บคำตอบนี้ไว้ก่อนละกันค่ะ
เก็บคำตอบไว้บอกพี่ไม่ได้โกโปรอยู่บอกพี่ได้เลยตอนเนี้ย
ใช่เหรอโอเค
เออชอบปะ
ก็ชอบ
ก็แค่นั้นแหละโอเค อ๋อแล้วคนเขินก็ต้องเขินก็ต้องต่อยอย่างนี้เหรอ นี่คืออาการคนเขินเหรอครับ นี่คืออาการคนเขินเหรอครับ
พี่หนูไปนอนเตียงก่อนพี่หนูจะตายแล้ว
นี่คืออาการคนเขินเหรอครับผม เป็นไง กูเนี่ย ทำได้ทุกอย่างนั่นแหละยกเว้นตัวของกูเองนี่แหละ เขาชอบกันหมดแล้วอะ ฮัลโหลไอ้ควาย ไอ้โง่เอ้ยแม่ง เข้ามาแม่งก็ช้าก็เสือกเหม่อดูดบุหรี่นั่นอีกกูต้องมาคอยดูแลมึงอีก ไอ้เหี้ยเข้าเมืองมาแล้วจะรีบเล่นกันต่ออะไรกันต่อเวลากูก็เหลือน้อยก็กูจะรีบไปนอนกูนั่งมานั่งรอมึงไอ้เหี้ยเอ้ย แม่ง เบื่อชิบหาย เล่นกับมึงสองคนมึงก็ด่าแต่กูลามปามอายุกูก็เยอะกว่ามึงไป10 ปี มึงก็ด่ากูมึงอย่างงี้ไอ้เหี้ยอย่างงี้ไอ้แก่อย่างงี้ กูก็ไม่โกรธมึงให้อภัยมึง มึงมีปัญหากับเขาเขาจะฆ่ามึงต่อยมึงกูก็ปกป้องมึง มึงจีบหญิงกูก็ช่วยมึงตลอด ควายเอ้ยเนรคุณ เออเหลือไอติมนี่หว่า ไอติมไอติมไอติมอยู่ไหนวะ แม่งกูคุยจบไปสองสามคนแล้วเนี่ยมึงยังไม่มาไอ้เหี้ย แล้วมึงบอกให้กูมาเร็วกูก็มาเร็วมึงก็เข้ามาแล้วมึงก็ไม่คุยมึงทำส้นตีนอะไรอยู่วะมึงจะคุยกับกูป่ะไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วเราควรไปหาใครต่ออะไอติมเหรอ